ดูท่อ จะเป็นยังไงตัวพันซีซี
วันนี้จะพามาชมสี่ค่ายยักษ์ใหญ่ซุปเปอร์ไบค์พันซีซี
นี่
แซด เอ็กซ์ สิบ
อันนี้ดูคติ
อันนี้สุดยอด วี โฟร์ เอส ครับ อารมณ์เป็นไง จะไปอย่างเดียว
แรง
แรง และนี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เอส พัน ดับเบิล อาร์ และก็มาถึงครับ Honda ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ ครับ
อัตราเร่งโคตรมัน
อัตราเร่งดีนะ นี่คือ
สนใจ
พันซีซี บอกเลยว่าสุดครับ ก็
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ บรีส ไบค์ ช็อป นะครับ